โอ้ย หยัง
ไม่อย่าง
เฮาคือน้อยใจแม่เฮาเถอะวะ
น้อยใจเรื่องนี้อย่าง
แม่เฮาเนี่ยบ่มีไอเดียในการตั้งชื่อเลย
ซื้ออย่าง
นูนีหน้าเล่นี่ตั้งมาอย่างใดนี่
เอา มันก็สมมาได้นานาเลยอะ
หน้ากูเละติ แม่มึงเอ้ยคือมาบอก
ปาดมาโรงเรียนเก่าอัน เครื่องแต่งหน้ามานำบัดนี่
โอ้ย
เฮาย่านเขาปวดเหี่ยวเวลาเข้าห้องน้ำห้องน้ำโรงเรียนเฮามักเต็ม
เอา
ห้องน้ำครู่เพิ่นก็บ่ให้ใส่
กระโปรงกัน มันหื้อขึ้นแล้วก็นั่งเลย
มันนั่งบ่ถนัดกันเฮาสินั่งสิมันกัดคนก็เห็นบ่ล่ะเฮาก็ต้องใส่เด้ใส่สิ
โอ้ยอีบ้านนอก ไปนั่งสิ
อิหยังอ่ะ
เฮาคาแต่เบาเฮาบ่มีหม่องนั่งอ่ะ เมียมึงเอ้ยตัวกูบ่มีเอาแนวเขียน
อ่ะนักเรียนฟังครูนะ
เอา โมเมน
อย่าง
อันพี่พี่ซีครับ
ครูบอยู
บ่แม่นพี่เฮาเป็นหมู่กันมึงต้องเอิ้นมันอี
อีซีครับ
บ่ต้องมีครับแหมเวลาหมู่เว้ากันบ่ต้องเว้ามวนอีซีบางเสีย
เอา อีซี
เออ
เอียงบักหยอง อ่ะนะ
ที่ครูนั่นน่ะจะสิไปนั่งที่ครูเห็นอย่าง
เออ
ที่ครูอย่าง ที่ครูไม่ใช่ที่ครูที่ที่ครูพองบอก
เอา แม่ยืน
อย่าง
แม่ยืน ยื่นขึ้น
โอ้ยเนาะ
สู้หยอกกันด้วยละหาคู่มาแล้วสิดานั่นมึงจีนี่ล่อเล่นแต่คู่ตลอดเลยเด้นี่
กูเห็นแล้วมือขึ้นเปลี่ยนไพ่รอยเฮี้ยนกูเสียพันมาเสียกู
โอ้
อีเดีย
นี่ผมไปเล่นไฮโลยังบ่ปากเลยนี่แม่ แม่อีกแล้ว
มึง
แม่จังไหน
มึงคือหูเอา
แม่จังไหนมันบ่แม่นแม่มึงเอิ้นดู มันนิสัยดีหลายเด้เวลาอยู่บ้านมันนิสัยดีมึงเอิ้นดูอีซี
อีซี อีซี
อีหยัง
นี่มั่วกูไปเล่นไฮโลอย่างงี้บ่ปากเลยนี่
แมน
ไพ่นั่นเอิ้น กูจะซื้อหมูในห้องไปมาไหมนั่น
เซียวเซียว
ผู้ใด ซื้อหยัง
เซียวท็อป
เออเซียวท็อป
เออ
เออเออ
ยังปะเนี่ย
มึงไปพิงหาพ่อมึงหยัง
กูหลับ
อุ้ยพันโลง
บ่แม่นพันโลงมึงเบิ่งดีๆ อีกูเปิดให้มึงเบิ่งมื้อวานนี่แหม นางเอกนางโป้
คุณครูคะ สวัสดีค่ะ คือ วันนี้
มา
มัน
มาเรียนแทนลูกแล้วทำไมแก่จัง
เอ้ยคุณครูคะ
ฮะ
วันนี้ไม่มีเก้าอี้นั่งให้หนูกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ เธอมีที่นั่งเหรอ
ค่ะ
ทำไมเธอไม่เข้าคอกอ่ะ
เอ้าข้อไงหนูไม่ใช่กระต่ายนะ
หมาที่ งัวไปงั้นอ่ะ
คุณครูครับเพื่อนเขามีที่นั่งหมดค่ะหนูไม่มีที่นั่งค่ะ
ใครไม่เธอทำไมเธอมาช้าเหรอเธอมาสวยเหรอ
ไม่ หนูสงสารเขา
สงสารใคร
เขาไม่มีที่นั่งหนูสงสาร
เธอไปยืนอยู่แกนั้น งั้นเธอไปยืนอยู่แกนั้นเธอไม่มีที่เธอไปยืนอยู่แกไปยืนอยู่แก
ค่ะ
ครูขา
อะไร
ที่ให้แท้
อย่าให้เด็กหญิงสี่มานั่งใกล้หมู่ค่ะ
ทำไม
เด็กหญิงสี่เป็นเหาค่ะ
ทำไมเธอไม่โกนเหาเธอไม่โกนหัว
ทุกคนไม่มีทุกคนไม่มีเหานะแต่หนูมี
เมีย
เพราะว่าหนูเป็นคนพิเศษไง
มีอะไร
เมื่อย
โอ้โอ้โอ้
ครูคะ
อะไร อะไร
มุมพอหรือยังคะ
ไม่ให้ยืนอยู่ที่แกนั้นแหละแต่มันเกินไปก็ใช่ไหม
อ่ะเนี่ยแล้วก็บอกว่าหนูลื่นความครูอีก
ไม่ครูไม่ได้ครูเธอไม่มีที่ยืนเธอก็ยืนอยู่แกนั่นแหละ ไม่ไปไหนหมด ทำไมไม่ถือไปอีซี
อะไร
เอา
เนี่ย
พูดกับบอกมันมวนเลยเป็น
ทำไม ทำไมคุณครูลำเอียงทำไมคุณครูคุยกับหญิงออยเพราะจังคะ
อะไร
เวลาคุณครูคุยกับหญิงออยทำไมคุณครูพูดพลอยเพราะจัง
เด็กหญิงออยเขาสวย
โอ้ยหนูดูหน้าแล้วหนูได้เห็นยุคา
ขมเหรอ
แนวลบกระดานครูไปไหนเนี่ย ฮะใครเอาไป
ใช่ล่ะ
ทำไมครูทำอย่างนั้นคะ
มันได้สองอย่าง ทั้งใส่ผมก็สื่อสแมักู ตอนกลางวัน วันจันทร์ถึงศุกร์ครูใส่มังเรียนเสาร์อาทิตย์ครูใส่ไปซ่อนหวก
ตอนครูไปซื้อซูทเขาถามไหมคะว่าซื้อไปให้ใคร
ถาม
แล้วครูตอบว่ายังไงคะ
ซื้อไปให้เมีย
เอาครูมีเมียบ่ครับ
ฮะ
ครูมีเมียบ่ครับ
มีเมียแล้วกำลังจะป๋าเมียมาเอาผัวแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยอย่าปามาเอาเถอะ
ชื่ออะไรหน้าตาดีจังชื่ออะไร
ต้าวหยองครับ
เสื้อต้าวหยองเหรอเธอเคยดูหนังญี่ปุ่นไหม
ครับ บ่เคยครับ
ที่เขาข่มขืนครูในห้องเรียนเธอเคยดูไหม มาดิมา
ครูขา
ฮะ
อยากเรียนแล้วค่ะ
เหรองั้นอ่านตามวันนี้ครู
นักเรียนทำความเคารพ
ส
สวัสดีคร
วัสดีค่ะคุณครู
ั บ
วันนั้นครูสอนสระอาไปแล้ววันนี้ครูสอนสระอีให้ทุกคนได้อ่านเข้าใจไหม
ครูขาวันนั้นวันที่เท่าไหร่คะ
สิบห้ามกรา ตั้งแต่วันนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
ครูครับพรุ่งนี้ครูไปไหนครับ ครูไปไหนมาพรุ่งพรุ่งนี้ครูไปไหนมาครับ
ฮะ อะไรนะ
พรุ่งนี้ครูไปไหนมาครับ
เศร้าเหรียญมันหมกเก้าแล้วลูกโอ้ย
อยู่ซื่อๆแม่เข้ามุมไป
<laughs> พรุ่งนี้ครูไปไหนมาปะ
โบราณมาก
เรื่องนะ
โอ้
แล้วครูจะอ่านให้เขียนโอ้เขียนให้อ่าน
ครูขา
อะไร
สันครูบังกระดานค่ะ
ครูมันสันใหญ่
ค่ะ
เฉยๆนะ
ครูขา
อะไร
ครูใส่โบแล้วเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยค่ะ
ผมขืนครูซะ
ไม่ค่ะหนูจะหักค่ะ
คำนี้อ่านว่า
กี
กี
กออี
กี
กี
เก่งแท้สูนี่
วิชาจะขึ้นยากแต่สู
อย่างอะ
ยากคักเนาะสอนยากคัก
มออี
มี
มี
เต็มสิบเอาไปแปด
ครู ครูเขียนเร็วๆนะครับ
เขียนเลี้ยวจากไหนแต่คู่กับข้าสะกดอยู่เนาะ
หีค่ะอุ้ย
เฮ้ย โอ้ย
คำนี้ครูรู้ว่าทุกคนอ่านได้แต่ครูอยากให้อ่านทีละคน
อืม
ต้าวหยองอ่านว่า อ่านว่า อ่านว่า มันออกปากไม่ได้ใช่ไหมคำว่าหีเนี่ย
อ๋อ
หอหีบสระอีอ่านว่า จะดูของจริงไหม
อุ้ย
คุณครูขา
อะไร
แม่หนูบอกว่าหอหีบสระอีอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะมันจะทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะกันยังไง
มันจะตีกันค่ะ
มันไม่เคยตีกันเด็ก
ต้องแยกมันออกค่ะ
คนนั้นชื่ออะไรอ่ะนี่หูหนวก
ครับครู
เออเธอได้ยินนี่ป่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรเธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อท็อปครับครู
ฮะ
ท็อปครับ
ชอบ
ซื้อท็อปครับครู
เออกับบางสัตว์เนี่ยอย่าพูดภาษาไทยกูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ก็ได้ครับครู
เด็กชายท็อป
ครับ
คำนี้อ่านว่าอะไรอ่านให้เพื่อนฟังสิ
มันจะดีเหรอครับครู
โอ้ยมันก็ดีนะมันจะมันจะดีนะ
ผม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 พูดได้ใช่ไหมครับ
อ่านเลย
ถ้า ถ้าเธอคิดว่าเธอพูดได้เธอก็ต้องพูด อ่านว่า
อุ้ยมัน
เห็นไหม เห็นของฉันแล้วตอบผี
<laughs> กันว่ากูกูตอบค้าตัวเร็วเหมือนกัน
เห็นอีกูน่ะดีใจ หัวหน้าห้องนี่เสียสละจังเลยโอ้ย
มันดีแล้วดีแล้วเธออ่านเธอเธอยังอ่านได้ วันนี้ครู ไม่ครูลบไปแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครูจะสอนเกษตร
เกษตรวิสัยเหรอคะ
เกษตรกร
ขอโทษค่ะนึกว่าใกล้บ้านหนู
อีห่า วิชาเกษตร วิชา เกษตร
สระเอค่ะ
เออะไรอีกอะไรอีก เกษตรกูเขียนมาได้ดีนะตัว มานี่ยังอีก หัวจะแตก
กอไก่ กอไก่ค่ะ
ฮะ
กอไก่
กอไก่
ค่ะ อ่าบอยไม้มีสระอาอยู่ข้างๆข้างๆค่ะ
สอสลา
ค่ะ
ใช่ไหม
โอ้ย มันโมเมนครู
อะไร
ครูมันอยู่ทับกันค่ะมันต้องทับกันค่ะ
ทับกันเหรอ
ค่ะ
โอ้ยกูเข้าโรงเรียนถึงโรงเรียนไหมนี่
ครูขาทับข้างหลังค่ะ
ข้างหลัง ข้างหลังแบบไหนวะ
มันอยู่เกิงกลางครับครู
ระหว่างกลางเหรอ
แม่นแล้วครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ได้
คุณครูเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ วิชาเกษตร เกษตร เกษตรวิธีเพาะปลูก วิธี
ยังไงจะเปิดขาบเลี้ยนนี่มาโดดเนี่ย
เพาะ ปลูก
ผู้อย่ามาเขียนโดนแท่นอกไปนี่
วิ
วิธี วิธีเพาะ
อะไร
เผาปลูก เผาเผาอะไรคะครู เผารถเหรอคะ
วิธีเพาะปลูก
คุณครูครับ
ฮะ
คุณครูจบมาจากไหนครับเนี่ย
เอกภาษาไทย ถูกไหม
ถูกค่ะ